สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับที่ติดตาม ช่องเจ้าหลาวโฮมสเตย์นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับจะมาเล่าประวัติ ของ เจ้าหลาวนะครับว่าทำไมถึงเรียกว่า เจ้าหลาวนะครับ เจ้าหลาวนะครับ เดิมทีนะฮะที่ เป็นตำนานที่ผมได้รับ ฟังและสืบทอดมาจาก ยายผมนะฮะก็คือยายขาว สุขสำราญหรือยายขาวสีทองคำนะครับ ท่านเล่าว่านะฮะเมื่อก่อนนะครับก็ มี ตากับยายนะครับมา หา ปูหาปลานะฮะในริมทะเลนะครับ สองคนตายายนะครับ เดินหาหอยหาปูหาปลาแล้วไปเจอ ปลากระเบนทองตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้พุ่งหลาวนะฮะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยฮะก็ ไปโดนปลากระเบนนะฮะปลากระเบนทอง ปลากระเบนทองก็มันแตกนะครับก็เลย ไปกลาย เป็น หินหลาวนะฮะ หินเหลานอกหินเหลากลางหินเหลาในนะฮะพุ่งไปสามครั้ง นะครับก็เลยเรียกว่า เจ้าหลาวโฮม เจ้าหลาว นะครับประวัติความเป็นมาของเจ้าหลาว ครับและสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะฮะเจ้าหลาวโฮมสเตย์นะฮะแล้วก็ขอฝากนะครับช่วย กดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับ และติดตาม เจ้าหลาวในคลิปต่อๆไปนะครับเชื่อ ว่านะครับทุกคนคงจะ ได้รับ ความรู้นะครับเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ เจ้าหลาวในครั้งนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ